กับเช่นเคยในช่วงข่าวทั่วไปนะครับ Xiaomi จดสิทธิบัตรหน้ากากอนามัยแบบใหม่ที่ดีกว่าเดิมในทุกๆด้านนะครับ รายงานล่าสุดเผยว่า Xiaomi บริษัทเทคโนโลยีและแกดเจ็ตรายใหญ่จากประเทศจีน ได้ทำการจดสิทธิบัตรหน้ากากอนามัยแบบใหม่ ที่ได้รับการปรับปรุงข้อบกพร่องจาก หน้ากากธรรมดาในหลายด้านนะครับ โดยในรายละเอียดเผยว่าหน้ากากใหม่ของ Xiaomi จะมีการออกแบบสามมิติ support ได้เข้ากับรูปทรงของใบหน้าและกะโหลกของผู้สวมใส่ได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง โดยที่ตัวหน้ากากนั้นจะแนบสนิทกับใบหน้าของผู้สวมใส่ได้เป็นอย่างดี นอกนี้หน้ากากยังมีตัวปรับระดับให้เข้ากับลักษณะของหัวของผู้สวมใส่ได้หลายระดับนั่นเองนะครับ หลายระดับนั่นเอง ซึ่งจากการที่หน้ากากปรับให้แนบสนิทกับใบหน้า จะทำให้ประสิทธิภาพในการกรองอากาศของหน้ากากรุ่นใหม่จาก Xiaomi นั้น มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นไปอีกด้วยนั่นเอง ซึ่งในตอนนี้ยังไม่มีรายละเอียดว่า Xiaomi จะทำการเปิดตัวหน้ากากรุ่นใหม่นี้เมื่อไหร่ คาดการณ์กันว่ายักษ์ใหญ่จากจีนรายนี้จะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ดังกล่าวในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน เพื่อสามารถวางจำหน่ายได้ทันในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่มันเกิดขึ้นในประเทศจีนและทั่วโลกนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ในช่วงข่าวทั่วไปคงจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามการชมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ